คู่แข่งจากเลยส่องหกเรื่องสุดปัง BYD Yangwang U เจ็ด หนึ่งพันสามร้อยหก ม้าวิ่งไกลระดับพันโลพร้อมช่วงล่างลอยได้ค่ายอื่นสู้เหนื่อยไหมเนี่ย ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ต้องบอกทุกคนว่าวงการรถหรูกำลังสะเทือน เพราะค่ายจีนอย่าง BYD ได้เปิดตัวรถไฟฟ้าใหม่กับเจ้า Yangwang U เจ็ด ที่วางตัวเองเป็นรถ Ultra Luxury จะเต็มทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความฉลาดแบบสุดๆ หวังท้าชนแบรนด์รถหรูอย่าง Mercedes-Benz Porsche และ BMW ถึงกับเปิดศึกประกาศตัวว่าจีนก็ทำรถหรูระดับโลกได้แล้วจ้า ตัวรถมาพร้อมช่วงล่าง DiSus-Z ที่เอาเทคโนโลยีลอยได้จากรถไฟความเร็วสูงพลังแม่เหล็กหรือ Maglev มาประยุกต์ใช้จริง พร้อมระบบช่วยขับ God's Eye A ที่นำทางได้โดยไม่ต้องใช้แผนที่ พร้อมการตกแต่งภายในแบบโคตรพรีเมียม มีลำโพงระดับ high-end ฟังเพลงในรถเหมือนนั่งฟังคอนเสิร์ตส่วนตัวฟินหูสุดๆ คลิปนี้ที่สุดเดี๋ยวจะพาไปส่องหกเรื่องสุดปังของเจ้ารถคันนี้ ถ้าอยากรู้ว่าเจ๋งแค่ไหนไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ระบบช่วงล่างสุดเทพ เจ้า Yangwang U เจ็ด คันนี้มีระบบช่วงล่างที่มีชื่อว่ายุนเหนียน Z หรือ DiSus-Z ที่ใช้หลักการควบคุมแบบไฟฟ้าเต็มระบบครั้งแรกของโลก ซึ่งไม่ได้แค่ยกระดับความนุ่มนวลเท่านั้น แต่ยังนำเทคโนโลยีจากรถไฟพลังแม่เหล็กมาปรับใช้ในรถยนต์ได้อย่างน่าทึ่ง ต้องบอกทุกคนก่อนว่าช่วงล่างของรถยนต์ปกติจะทำงานร่วมกันระหว่างสปริงกับโช้คอัพ โดยโช้คจะช่วยควบคุมการยืดหดของสปริงเพื่อดูดซับแรงกระแทกและคืนสมดุลให้รถไวขึ้น ซึ่งโช้คแบบดั้งเดิมใช้ของเหลวภายในในการสร้างแรงหน่วงทำให้การตอบสนองมีข้อจำกัดทั้งเรื่องของความเร็วและความแม่นยำ แต่ระบบช่วงล่าง DiSus-Z ถือว่าเปลี่ยนเกมไปเลย เพราะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการควบคุมตรงๆ หรือที่เรียกว่า Intelligent Electric Drive แบบไม่ต้องผ่านน้ำมันให้เสียเวลา ผลคือการตอบสนองที่ไวขึ้นเยอะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวของตัวรถได้ภายใน ห้าสิบ ไมโครวินาที หรือ ห้าสิบ ส่วน หนึ่งพัน วิ เร็วกว่าเรากระพริบตาซะอีก แล้วตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ละเอียดถึงระดับ สิบ ไมโครเมตร บางกว่ากระดาษ เอ สี่ ตั้งหลายเท่าอ่ะ โอ้โห บ้าบอสุดๆ เท่านั้นยังไม่พอ การควบคุมระบบทั้งหมดก็รวดเร็วมากๆ ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า มิลลิวินาที จากคำสั่งส่วนกลางไปถึงล้อ แต่ยังปรับระดับตัวรถได้แม่นยำสุดๆ ขยับได้ละเอียดถึงระดับละหนึ่งมิลลิเมตรกันเลยนะ บอกเลยว่าขับบนถนนลูกรังยังรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่บนพรมหนานุ่มอะเอาอยู่ทุกแรงสั่นสะเทือน นอกจากนี้เจ้า U เจ็ด ยังมาพร้อมระบบควบคุมแรงบิดสี่ล้อได้อย่างอิสระ กับระบบเลี้ยวล้อหลังได้มากถึง ยี่สิบ องศา แต่ไม่สามารถเลี้ยวกลับรถในที่แคบได้ง่ายๆ เหมือนขับรถเล็กซิตี้คาร์กันไปเลย ทั้งที่ตัวจริงรถยาวมาก และยังผ่านการทดสอบ Move Test หักหลบสิ่งกีดขวางแบบไม่มีคนขับที่ความเร็วสูงถึง เก้าสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วถ้ามีล้อรั่วก็ยังวิ่งแบบสามล้อได้ที่ความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ โดยช่วงล่างจะคำนวณและยกล้อที่รั่วขึ้นเอง แม่นี่มันโหดเกินรถทั่วไปแล้วนะเนี่ย ก่อนที่เราจะพาไปชมเรื่องสุดเจ๋งของเจ้ารถคันนี้กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องที่สอง ขุมพลังระดับซุปเปอร์คาร์ เจ้า Yangwang U เจ็ด เปิดตัวมา สอง ขุมพลัง อันแรกกับขุมพลังไฟฟ้าล้วนพร้อมมอเตอร์ สี่ ตัวทำงานแยกกันอิสระทั้ง สี่ ล้อ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งพันสามร้อยหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งพั พันหกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สองจุดเก้า วินาที แถมได้มีการทดสอบถึง เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง แต่ประสิทธิภาพก็ยังทำได้ดีสุดๆ ถ้าเทียบกันกับรถไฟฟ้าที่แรงใกล้เคียงกันอย่าง Xiaomi เอส ยู เซเว่น รุ่น Ultra เป็นรถที่แรงโหดที่สุดของ Xiaomi ในตอนนี้ แน่นอนว่าแบตก็ต้องใช้ของ BYD ยัง Blade แบตเตอรี่ที่มีความจุ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน เรื่องการชาร์จไฟก็รองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบสาม นาที รองรับการชาร์จไฟทั้งสองฝั่งของตัวรถ และยังสามารถชาร์จพร้อมกันแบบ combo ได้อีกด้วย ส่วนขุมพลังที่ สอง จะเป็นขุมพลัง พี เอช อี วี Plug-in Hybrid มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตรเทอร์โบพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งพันสามร้อยหก แรงม้าแรงบิด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เหมือนกันกับขุมพลังไฟฟ้าล้วน พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัวเหมือนกันเป๊ะๆ ความจุถังน้ำมัน หกสิบ ลิตร แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์อาวทำระยะทางรวมกันระหว่างแบตและน้ำมันได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร และวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกล สองร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน รองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุดถึง สองร้อยสิบ กิโลวัตต์ เออขุมพลัง Plug-in Hybrid ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องที่ สาม มิติตัวถังและความลู่ลมที่ไม่ธรรมดา ขนาดตัวถังของเจ้า Yangwang U เจ็ด ทั้งสองขุมพลังจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย รุ่นไฟฟ้าล้วนมีความยาว ห้าจุดสองหกห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าเก้าแปด สูง หนึ่งจุดห้าหนึ่งเจ็ด ระยะฐานล้อยาว สามจุดหนึ่งหก เมตร ส่วนรุ่น พี เอช อี วี Plug-in Hybrid มีความยาว ห้าจุดสามหก เมตร กว้าง สอง เมตร สูง หนึ่งจุดห้าหนึ่งห้า ระยะฐานล้อยาว สามจุดสอง เมตรถ้านำตัวขุมพลังไฟฟ้าล้วนมาเทียบกันกับรถแบรนด์หรูสายสปอร์ตอย่าง Porsche Panamera ขนาดของ ยู เจ็ด จะยาวกว่า สิบห้าจุดแปด เซน กว้างกว่า หกจุดสาม เซน สูงกว่า เก้า เซน และระยะฐานล้อยาวกว่าถึง สิบ เซนติเมตร ส่วนเรื่องความลู่ลมก็ไม่ธรรมดา ตัวรถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ ซี ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้า อาจจะไม่ได้ต่ำที่สุดในตระกูลรถไฟฟ้า แต่จัดว่าเป็นเบอร์ต้นๆที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ส่วนน้ำหนักตัวรถของเจ้า ยู เจ็ด ก็มากถึง สามจุดศูนย์เก้าห้า ตัน แม่เอาจริงๆก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกันกับรถไฟฟ้าสมรรถนะสูงแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้ห่างกันมากแบบตะโกนะครับ เรื่องที่สี่ ดีไซน์ภายนอกสุดเท่เริ่มไปที่ด้านหน้าออกแบบให้มีเอกลักษณ์กลิ่นอายย้อนยุคจากจีนโบราณที่มีความขลังและเก่าแก่ พร้อมโลโก้ตรงกลางที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวอักษรที่สลักบนผนังสมัยก่อน มีไฟหน้ารูปทรงตัว C ที่มีลวดลายแบ่งเป็นเส้นไฟ Daytime Running Light แบบเดียวกันกับ ยู เก้า ภายใต้คอนเซปต์ Gate of Time and Space ด้านข้างตัวรถออกแบบให้เป็นทรงคูเป้พร้อมเส้นสายที่ดูโค้งมนเน้นความลู่ลม พร้อมมือจับประตูแบบซ่อนและกระจกแบบไร้กรอบ พร้อมล้อวงโต ยี่สิบเอ็ด นิ้วและยางขนาด สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ด้านท้ายออกแบบให้ดูสวยงามลงตัว พร้อมไฟแบบ แอล อี ดี ที่มีการใช้ลายเส้นให้สอดคล้องเหมือนกับไฟด้านหน้า พร้อมสปอยเลอร์แบบ Adaptive ปรับไฟฟ้าตามความเร็วของการขับขี่โดยอัตโนมัติ ดีไซน์เขาดูไม่ธรรมดาจริงๆ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เรื่องที่ ห้า ดีไซน์ภายในสุดหรู เจ้า Yangwang U เจ็ด เรียกได้ว่าแทบจะยกมาจาก ยู เก้า ภายในใช้คอนเซปต์การออกแบบ Star Ring Cockpit หรือโครงสร้างโอบล้อมสองฝั่ง ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากความสมมาตรในสถาปัตยกรรมจีนโบราณ ถ่ายทอดความกลมกลืนระหว่างเทคโนโลยียุคใหม่กับความงามแบบตะวันออกได้อย่างลงตัว เบาะหนังหุ้มด้วย Nappa สามารถปรับไฟฟ้าได้ ยี่สิบ ทิศทาง พร้อมระบบฟังก์ชันนวดเหมือนหินร้อน และยังโดดเด่นด้วยระบบเสียงระดับ High-End จาก Dynaudio Platinum Evidence Series ระดับท็อป ติดตั้งลำโพงมามากถึง ยี่สิบสาม จุดทั้งคัน ให้ประสบการณ์เสียงที่ละเอียดอบอุ่นและเป็นธรรมชาติ เสมือนยกเครื่องเสียงบ้านระดับท็อปเอามาไว้ในรถ พร้อมหน้าจอมาตรวัดและจอฝั่งผู้โดยสารขนาดจอละ ยี่สิบสามจุดหก นิ้วเบิ่มๆ และจอกลางแบบโค้ง โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว พร้อมติดตั้งระบบปฏิบัติการ D-Link Smart Cockpit และ DeepSeek เอ ไอ สุดล้ำ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าประทับใจคือ Dynaudio Star Rotor ลำโพงเสียงแหลมแบบหมุนและยกตัวได้บนกึ่งกลางของคอนโซล ได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาแดดจีนโบราณ ทุกครั้งที่สตาร์ทรถ ลำโพงนี้จะหมุนและยกขึ้นมาอย่างสง่างาม สื่อถึงการเริ่มต้นของวันใหม่และจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าถ้าเสียแล้วเนี่ยค่าเปลี่ยนจะกี่บาทกันนะ เจ้า Yangwang U เจ็ด มีให้เลือกทั้งรุ่น สี่ ที่นั่งระดับ flagship และ ห้า ที่นั่งสุดหรู มี สอง โทนสีภายในให้เลือก คือสีแดงได้แรงบันดาลใจมาจากผ้าไหมที่ล้ำค่าในวัฒนธรรมจีน แสดงออกถึงความหรูหรา และสีขาวที่สะอาดดุจไข่มุกและเนียนตาเหมือนผ้าซาติน เสริมด้วยลูกเล่นสีม่วงที่สื่อถึงพลังแห่งความมงคล ทุกองค์ประกอบในเจ้า ยู เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างศิลปะจีนและเทคโนโลยีแห่งอนาคต ถ่ายทอดนิยามใหม่ของความหรูหราแบบตะวันออกได้อย่างงดงามและมีเอกลักษณ์ของทาง BYD เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ หก ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่แบบจัดเต็ม ระบบความปลอดภัยพื้นฐานทาง BYD ไม่เคยกักอยู่แล้วให้มาครบจบในคันเดียว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะระดับ God's Eye A ที่อยู่ในเจ้าคันนี้ โดยให้มาทั้งเรดาร์สามตัว เรดาร์ห้าตัว กล้อง เอช ดี ความคมชัดสูง สิบสาม ตัว เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว รองรับการขับขี่อัตโนมัติระดับ สอง plus และระบบ เอ ดี เอ เอส อย่าง Navigation on Autopilot หรือ เอ็น โอ เอ นำทางได้โดยไม่ต้องพึ่งแผนที่ ใช้งานได้เลยในจีน ระบบทั้งหมดจะทำงานร่วมกันกับระบบช่วงล่างที่ได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นำทางได้อย่างเนียนๆ แม่อยากให้ที่ไทยใช้งานแบบนี้ได้บ้างจังนะครับ จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าเจ้า Yangwang U เจ็ด เป็นรถสุดหรูของทาง BYD ที่ได้เทคโนโลยีจัดเต็มขั้นเทพ พร้อมช่วงล่างที่ทำเอาหลายค่ายต้องตะลึง นิ่งราวกับนั่งอยู่บนพรมวิเศษ ขนาดเล่นกายกรรมกวางเจ้าโชว์บนหลังคารถก็ยังไม่สะเทือนด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบสุดยอดอย่าง God's Eye A ระบบสูงสุดของทางค่ายนำทางได้โดยไม่ต้องใช้แผนที่มาพร้อมกับ เอ ไอ ของ DeepSeek ช่วยให้รถเป็นเหมือนคนรับใช้ส่วนตัวของเราราคาของเจ้า ยู เจ็ด เปิดขายในจีนที่ราคา หกแสนสองหมื่นแปดพัน ถึง เจ็ดแสนแปดพัน หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ สองล้านเก้าแสน ถึง สามล้านสามแสน บาท ราคากับเทคโนโลยีที่ได้มาถือว่าคุ้มค่าแบบสุดๆ ก็รถระดับท็อปแบบนี้ราคาก็เลยท็อปตามไปด้วย คุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับเจ้าคันนี้ อยากให้มาขายที่ไทยไหม และขายที่ราคาเท่าไหร่ มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ